เป็นครูใช่ไหม เราฝากเด็กๆด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี จากพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 สู่แรงบันดาลใจ ในการน้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ทั้ง 4 ด้าน สู่การปฏิบัติ ที่ผมเชิญทุกท่านมาประชุมกันในวันนี้เพราะเราจะร่วมมือกันขับเคลื่อนพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษาทั้ง 4 ด้าน ผ่านนวัตกรรม 5FS Model ทุกท่านร่วมมือไปกับผมนะครับ
หลังจากที่นักเรียนทุกคนเนี่ยได้ดูวิดีโอจบลงไปแล้วเนี่ยนักเรียนรู้สึกยังไงบ้างคะเดี๋ยวใครจะตอบให้ยกมือขึ้นค่ะ
รู้สึกโชคดีค่ะที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยค่ะ
โอมรู้สึกยังไงคะ
ผมอยากเป็นทหารครับ เพราะผมอยากปกป้องประเทศชาติครับ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับโอเคครับเชิญครับ
วัดเจอเงินครับ
เจอตังเหรอลูก เจอตัง เดี๋ยวมานี่ก่อน เห็นไหมล่ะคะว่าไม่ว่าเราจะเจอเงินตกหรือสิ่งของนะคะแล้วเรานำมาให้คุณครูหรือแจ้งคุณครูเนี่ยถือว่าเราเป็นคนแบบไหนคะ แบบ
เฮ้ยเองคาบต่อไปเรียนอะไรหรอ เฮ้ย จับไป
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เป็นวันพระเราก็จะกลับบ้านกันแล้วเนาะวันนี้พรุ่งนี้ให้เตรียมปิ่นโตเตรียมดอกไม้มาทำบุญที่วัดของเรากันนะครับ
มายังพันเต
พวกผมเข้าใจแล้วครับ ตอนนี้พวกผมรู้สึกรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีแนวทางในการประกอบอาชีพที่สุจริต มีคุณธรรมในหัวใจ พวกผมจะเติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติให้ได้ ผมสัญญาครับ